ปลาหมึกเนี่ยเสียบเสร็จแล้วเราเอาเข้าตู้ฟิตแข็งเลยได้ไหมครับอาจารย์ขอความรู้หน่อยคลิปนี้เรามาเฉลยเรามาดูความรู้นี้ไปด้วยกันนะครับทุกคนนะครับส่วนมากอะผมจะเสียบแล้วผมจะไม่ฟิตแข็งนะไอตัวนี้ผมทดลองดูนะครับลองเสียบเสร็จแล้วผมฟิตแข็งเลยนะครับทุกคนนะตัวนี้เป็นคางหมึกปีกหมึกและหนวดหมึกยักษ์นะ3ชิ้นส่วนนี้ผมเสียบได้ประมาณ1เดือนนะครับโดยการฟิตแข็งไว้ทุกคนนะครับเนื้อก็ขาวจั๊วเหมือนเดิมนะทุกคนนะเดี๋ยวเรามาดูตอนละลายอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเนื้อปลาหมึกเนี่ยมันจะเด้งมันจะเหี่ยวมันจะเป็นยังไงทุกคนฮะนะครับเดี๋ยวต้องขอละลายน้ำดูก่อนนะครับทุกคนนะเรามาเฉลยไปด้วยกันเนาะนะครับเนาะทุกคนเนาะเรามาเฉลยไปด้วยกันว่าเอ้ยเราจะเสียบไว้ได้ไหมเราจะเสียบขายได้ไหมทุกคนเนาะนะครับเดี๋ยวเรามาดูไปด้วยกันนะครับต้องรอหมึกมันละลายก่อนนะครับทุกคนนะครับแล้วเรามาดูกันว่าเนื้อปลาหมึกเนี่ยมันจะเด้งไหมมันจะขดไหมหรือว่ามันเป็นอะไรยังไงเนาะทุกคนเนาะนะครับมาศึกษาคลิปนี้ไปพร้อมๆกันนะครับนี่เป็นปลาหมึกผมแช่มา1เดือนนะแข็งโป๊กเลยนะครับทุกคนนะครับคางปีกหนวดหมึกยักษ์นะครับเนี่ยครับคางก็เนื้อขาวจั๊วะเลยนะทุกคนนะไอตัวนี้แช่มา1เดือนนะครับ1เดือนเต็มๆนะผมลองเอามาละลายน้ำดูนะครับว่ามันจะขายได้ไหมนะครับถามว่าขายได้ไหมผมว่ามันขายได้นะทุกคนนะครับผมเสียบเสร็จ ผมเอาไปฟิตเลยนะครับ1เดือนนะทุกคนนะมาดูนะครับว่าเนื้อตอนละลายน้ำเสร็จมันจะเป็นยังไงนะครับทุกคนนะมาดูตอนว่าเนื้อละลายน้ำเสร็จมันจะเป็นยังไงนะครับนี่จะเป็นคางปลาหมึกทุกคนนะแข็งโป๊กน้ำแข็งเกาะเต็มเลยนะครับทุกคนฮะนะครับหรือว่าใครมีเทคนิคที่ดีๆกว่านี้ถนอมปลาหมึกได้ดีกว่านี้ก็แนะนำผมได้นะครับทุกคนนะครับเนาะไม่ว่ากันนะครับนี่ครับผมก็ทดลองเองนะครับทุกคนนะนี่1เดือนนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าตอนละลายน้ำเสร็จในเนื้อมันจะ ขาวสวยไหมพอขายได้ไหมนะทุกคนเนาะสำหรับหลายๆท่านที่อยากเสียบแล้วฟิตน้ำแข็งไว้นะครับทุกคนนะครับฟิตตู้ฟิตแข็งไว้นะครับว่าเนื้อปลาหมึกเนี่ยมันจะออกมาโอเคหรือเปล่าเนาะยังขายได้อยู่หรือเปล่านะครับทุกคนนะครับนะสรุปแล้วกลิ่นไม่มีนะครับทุกคนนะเนื้อขาวใสนะครับแต่เนื้อมันจะเหี่ยวหน่อยนะครับทุกคนนะเนื้อมันจะเหี่ยวมันไม่เหมือนตอนที่เราเสียบเสร็จเราเสียบวันต่อวันนะครับทุกคนนะครับเนื้อมันจะเหี่ยวหน่อยนะครับดูจากสีปลาหมึกนะครับจากการที่เราฟิตไว้นะ1เดือนนะครับทุกคนนะครับเนื้อมันจะไม่เด้งเหมือนกับเราเสียบวันต่อวันถามว่าขายได้ไหมผมว่าขายได้นะครับไม่มีปัญหานะครับแต่เนื้อมันจะไม่เด้งมันไม่ขันเนาะทุกคนเนาะมันจะไม่เด้งเท่าเราเสียบวันต่อวันเท่านั้นครับทุกคนนะครับเดี๋ยวเรามาดูตอนมันละลายอีกครั้งหนึ่งเนาะทุกคนเนาะนะครับ3ชิ้นส่วนนะครับผมเสียบนะครับคางปีกหนวดหมึกยักษ์นะครับ1เดือนแล้วนะเนี่ยครับ1เดือนแล้วนะครับฟิตแข็งไว้นะครับทุกคนนะไม่มีกลิ่นนะครับทุกคนนะ นี่ครับเนื้อขาวสวยอยู่นะครับทุกคนนะครับไม่มีกลิ่นนะครับเนี่ยครับนี่ลองเสียบให้พี่ๆน้องๆดูเนาะนะครับทุกคนเนาะเผื่อมันจะเป็นความรู้สำหรับพี่ๆน้องๆที่อยากเสียบแล้วเอาไปฟิตแข็งเนาะทุกคนเนาะไม่มีเวลาเสียบอยากเสียบไว้เราไปฟิตแข็งนะทุกคนนะเนื้อสวยดีเหมือนกันนะครับทุกคนนะครับแต่มันไม่ค่อยเด้งเท่าไหร่นะครับเนื้อปลาหมึกก็สวยมันยังไม่ได้ละลายน้ำนะทุกคนนะครับไอ้นี่มันกำลังแข็งอยู่นะเดี๋ยวเรามาดูตอนละลายน้ำอีกทีหนึ่งนะครับนี่เป็นหนวดหมึกยักษ์นะครับนี่เป็นหนวดหมึกยักษ์นะครับแล้วก็เป็นปีกนะครับนี่ปีกนะครับเรามาดู3ชิ้นส่วนเนี่ยมันเนื้อมันจะเป็นยังไงนะครับทุกคนนะครับ นี่ หลังจากเราเสียบแล้วฟิตแข็งเลยเป็นเวลาระยะเวลา1เดือนนะครับผมทำคลิปลงให้พี่ๆน้องดูนะครับนะเผื่อมันเป็นความรู้สำหรับท่านไหนที่อยากเสียบปลาหมึกแล้วไปฟิตแข็งเลยนะครับเนี่ยครับนี่เนื้อปลาหมึกนะครับไอตัวนี้มันยังไม่ได้ละลายน้ำอาจจะดูเหี่ยวๆหน่อยนะครับทุกคนนะตัวนี้เป็นปีกหมึกนะครับทุกคนนะเนี่ยครับเดี๋ยวรอมันละลายน้ำก่อนเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเรามาดูว่ามาลุ้นกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับทุกคนนะนะครับถามว่าขายได้ไหมขายได้นะทุกคนนะขายได้ 100% ครับเนี่ยครับไม่มีกลิ่นนะครับทุกคนฮะนะครับแต่เนื้อเหี่ยวหน่อยเนาะทุกคนเนาะมาดูกันตอนละลายอีกครั้งหนึ่งครับนี่ก็จะเป็นเนื้อปลาหมึกนะครับเป็นคางปลาหมึกที่ละลายน้ำเสร็จแล้วนะครับทุกคนนะจะสังเกตดูว่าเนื้อปลาหมึกหลังจากที่เราเสียบแล้วฟิตแข็งมาระยะเวลา1เดือนเนี่ยทุกคนฮะเนื้อมันจะเปลี่ยนไปเล็กๆน้อยๆนะทุกคนนะครับเนื้อปลาหมึกจะติดแดงเล็กน้อยเนาะทุกคนเนาะนะครับ แล้วสีปลาหมึกมันจะเหี่ยวหน่อยนะครับเนื้อปลาหมึกมันจะเหี่ยวหน่อยแค่นั้นเองนะครับทุกคนนะขายได้นะครับทุกคนฮะขายได้นะครับสามารถเสียบฟิตแข็งแล้วขายได้นะแต่คุณภาพของเนื้อปลาหมึกมันจะไม่เด้งเท่าเราทำสดใหม่ทุกวันนะครับสำหรับท่านไหนที่อยากได้ความรู้นะครับทุกคนนะผมมาพิสูจน์ให้ทุกท่านดูแล้วนะครับขายได้นะครับทุกคนนะขายได้นะครับนี่ครับนี่นะครับเนี่ยครับขายได้นะครับเนี่ยครับเนื้อขาวใสอยู่นะครับทุกคนนะแต่เนื้อมันจะไม่เด้งแค่นั้นเองครับทุกคนนะเนื้อมันจะไม่เด้งเท่าเราเสียบสดใหม่ทุกวันแค่นั้นเองฮะทุกคนนะสามารถเสียบฟิตแข็งขายได้ไหมขายได้ฮะทุกท่านฮะเนี่ยครับเนื้อมันก็จะเป็นตามคลิปวิดีโอที่ท่านเห็นเลยนะครับทุกคนนะนะครับเนื้อมันจะอาจจะยุ่ยหน่อยนะทุกคนเนาะมันอาจจะไม่ค่อยเด้งเท่าไหร่นะครับเนี่ยครับนี่ก็จะเป็นหนวดหมึกยักษ์นะครับทุกคนฮะนะครับได้นะครับทุกคนฮะนะครับเนี่ยครับแต่เนื้อหมึกมันจะไม่ค่อยเด้งเท่านั้นเองนะครับทุกคนฮะสรุปเลยนะครับนี่ขายได้ครับโอ้โหทุกคนฮะนะครับนี่ครับ นี่ผมฟิตมา1เดือนนะครับเสียบเสร็จฟิตแข็งเลยนะครับทุกคนฮะนี่เป็นชิ้นส่วนหนวดหมึกยักษ์นะครับ คางหมึกแล้วก็ปีกหมึกนะทุกคนนะครับ นี่ครับสวยอยู่นะครับเนื้อก็ใช้ได้นะทุกคนนะแต่มันไม่ค่อยเด้งเท่านั้นเองเนื้อมันจะเหี่ยวกว่าการที่เราเสียบวันต่อวันเนาะทุกคนเนาะนะครับแต่ผมก็เสียบวันต่อวันนะครับทุกคนนะครับสำหรับท่านไหนไม่มีเวลาก็ฟิตแข็งขายได้นะทุกคนนะ1เดือนนะครับขายได้นะทุกคนลองดูนะครับ